เหมือนได้รับการติดต่อมาว่าเนี่ยเป็น apartment อยู่แถวบางรักนะคะแล้วก็ มีปกติเนี่ยปล่อยแบบให้กับคนไทยนี่แหละเป็นรายปี แล้วทีเนี้ยมันเกิดห้องว่างเราก็เลยมาดูเสร็จแล้วเนี่ยดูแล้วแบบทำเลเฮ้ยมันได้เดินทางไปถึงรถไฟฟ้าสะพานตากสินแบบ 200-300 เมตรเองอ่ะเดินทางสะดวกเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสามารถไปที่ไอคอนสยามได้ด้วย อันนี้เราก็มองว่าทำเลผ่านละ ทีเนี้ยมาดูห้องกันถ้าอันนี้คือเป็นหน้าตาแบบนี้ที่เขามีแล้วก็จะเป็นแบบเป็นฝ้ายังเป็นแบบเก่าอยู่นะคะ ครัวก็มีแหละแต่ว่ามันจะเป็นประมาณนี้ถ้าเราปล่อยเช่าแบบโดยที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยน่าจะไม่ได้ ถึงแม้ทำเลจะดีแบบเต็มคะแนนเต็มก็ตามอะไรเงี้ยค่ะก็มองว่าถ้าเราจะทำการที่จะปรับปรุงเนี่ยในส่วนของที่พักเนี่ยเราจะทำยังไงให้อยู่ใน budget ด้วย เพราะว่าถ้าเรามาดูแล้วว่าใครจะเป็นคนที่มาอยู่อาศัย ก็อาจจะเป็นคนที่เพราะว่ามันเป็นอยู่ชั้น 3 ด้วยไม่มีลิฟต์ด้วยอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะต้องแบบว่าเป็นคนที่มี budget ที่ค่อนข้างที่จำกัดโจทย์ก็คือเราอาจจะไม่ได้ปรับตัว layout ของห้องมากนัก ก็เป็นที่มาว่าโอเคเป็นห้อง 3 ห้องเหมือนเดิม แต่จะเป็นการปรับ mood and tone ให้มันดูน่าอยู่มากขึ้น ก็คือมีการวาดภาพ 3D ไปคร่าวๆว่าประมาณนี้ก็โปรเจกต์ผ่านสามารถที่จะทำการ renovate ได้เนาะก็จะเห็นเป็นภาพปัจจุบันนี้ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการลงระบบอย่างที่เราบอกเราเสร็จประมาณตุลาคมนะคะก็ พร้อมที่จะปล่อยเช่าในวันที่เนี่ย6พฤศจิกาแล้วก็พอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มมี booking เข้ามาแล้วในส่วนของ 3 ห้องนี้นะคะ วันนี้ที่เราถ่ายทำก็คือ กลุ่มแรกเพิ่งออกไปอยู่ 1 อาทิตย์นะคะก็โอเคเดี๋ยวเราจะรอดูรีวิวกันสำหรับกลุ่มแรกค่ะ แต่ว่าก็คือจากที่เขามาถึงปุ๊บเขาก็ชมว่าแบบ renovate เขาชอบ ลักษณะของการแต่งห้องของเราเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็น good sign เป็นสัญญาณที่ดีนะคะเนี่ยก็คือจะมีเริ่มมี booking เข้ามา 2 3 4 booking แล้วตอนนี้ค่ะ ก็คือในส่วนของแฟลตพิบูลเนี่ยจริงๆ เจ้าของรู้จัก Airbnb เป็นอย่างดีเลยทำ Airbnb เอง manage เองที่บางแสนก็คือปล่อยเช่าอันเนี้ยแล้วก็มีโรงแรมที่ทำเองด้วย เจ้าของเนี่ยก็นึกถึงเราเพราะว่าไม่อยากทำเองแล้ว เพราะว่ามันเขาเห็น operation แล้วเขารู้ว่ามันต้องผ่านอะไรแล้วมันเหนื่อย เขาก็เลยให้เราทางเราทำตัวแฟลตพิบูลนี้ก็คือเราก็ถามว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเจ้าของเนี่ยก็รู้ Airbnb แล้วก็ทำเลพอเราไปดูแล้วเนี่ยทำเลเนี่ยเราเห็นว่ามันใกล้สถานที่ราชการอยู่แบบถ้าด้วย location เนี่ยอยู่ใกล้กระทรวงการคลังกรมประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้สามารถที่จะปล่อยยาวแบบเป็นรายปีได้โดยที่พนักงานมาอยู่ จะได้ไม่ต้องมีการจัดการที่มากมากเหมือนการปล่อยระยะสั้น แต่เจ้าของเขาแอบห่วงห้องก็คือมองว่าเป็น อยากที่จะมีการเข้าดูห้องได้บ่อยๆ ซึ่งการทำ Airbnb เนี่ยเราจะสามารถที่จะก็คือเราอยู่เป็นเดือน 1 เดือน 3 เดือนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้าตรวจสอบหรือได้ทำความสะอาดที่บ่อยครั้งขึ้น อันนี้ก็เจ้าของก็เลย prefer หรือชอบที่จะทำแบบ Airbnb มากกว่าการปล่อยระยะยาวเป็นรายปีค่ะ แล้วก็บางทีเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะมาใช้เองบ้างด้วยในบางช่วง เขาก็อาจจะอยากจะใช้ห้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำได้ ถ้าเป็นปล่อยเป็นปี 3 ปีอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถเข้าห้องหรือว่าใช้งานห้องได้เลยค่ะ ก็เลย ตั้งใจที่จะทำเป็น Airbnb ค่ะ คือ location ได้แต่ว่าตัวห้องก็คือสไตล์เก่าจะเป็น built-in เยอะ อันนี้เจ้าของเป็นสถาปนิกเราก็อาจจะไม่ได้เป็นคนดูแลในเรื่องของแบบ แต่ว่าจะดูแลในเรื่องของการก่อสร้าง renovate ในส่วนของการที่ประสานกับช่างแล้วก็โจทย์ที่สำหรับการปล่อยเช่าระยะสั้น อันนี้ก็คือ work ด้วยกันทำด้วยกันกับเจ้าของ ยังเก็บบัวยังเก็บความแบบมีความคลาสสิกไว้อยู่ แต่ว่าทำให้มันเป็นออกแนวสีสว่างสีขาวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ติด wall ตัวนี้ค่ะ ก็อันนี้ยังไม่เสร็จ 100%พยายามที่จะทำการปล่อยเช่าให้ <laughs> อันนี้อาจจะภายในอาจจะทันธันวา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเรา list ปุ๊บเนี่ย แค่นานแค่ไหนที่ได้ลูกค้าเนาะอันนี้ก็